คุณพัฒมนนะครับ คุณพัฒมน โอเคครับ ทราบครับ ฟังไปด้วยลุงอะ ฝึกทำตามลุงบอกแล้ว ตอนนี้รู้สึกตัวเองกลั้นหายใจได้นานขึ้น ไม่สำลักเหมือนเดิม และหายใจเข้าได้ดี ลึกขึ้น เหมือนร่างกายมีพลังค่ะ Thank you very big ลุงและคณะทำงาน <laughs> เติม เติม เติมให้มันหนุก <laughs> โอเคนะ ก็ยินดีครับ ด้วยความยินดีที่ได้รับในสิ่งที่ความจริงเป็นความสามารถทางคุณพัฒมนเองนะครับ เป็นผู้รับ คือโดยปกติแล้วเนี่ย การเรียนอะไรก็ตามทีเนี่ย ผู้รับเนี่ยจะเป็นสำคัญ ถ้ามีเทคนิคการฟัง มีทักษะของการฟัง นั่นนะฮะ คือสิ่งที่ได้ทั้งหมด ส่วนหนึ่งแล้วก็มากแล้วทั่วๆไปนะ ไม่ค่อยจดจ่อการฟัง คือไม่หาเทคนิค ไม่หาข้อสังเกตในการฟัง ก็เลยไม่ได้อะไรติดตัวไป โดยเฉพาะยิ่งการเรียนหนังสือเนื้อหา หรือว่าการคบค้าสมาคมกับใคร หรือการประกอบอาชีพก็เช่นเดียวกัน โอเคไหม พอเวลาได้หลักตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะง่ายขึ้นเยอะ มันเป็นโมเดลเล็กๆเนี่ย แต่มันยิ่งใหญ่ครับท่าน ในการที่จะใช้ชีวิตต่อไปในอะไรล่ะ ในเวลาที่ยังไม่ได้ไปไหนโลก <laughs> ในเวลาที่ยังไม่ได้ไปจากโลกนี้ไป นึกออกเนาะ ดีใจด้วยครับที่ได้รับในสิ่งที่เป็นความพิเศษส่วนตัวทางคุณมนเองเป็นสำคัญนะ ให้คะแนนตัวเองซะ 90% ส่วนลุงนี่แค่ 10 โอเคไหม ใช่ ลุงมีเต็ม 100 ล่ะ แต่ลุงให้แค่ 10 คุณมนก็รับไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนะครับ จึงได้บรรยายความตามไทยมาตามที่ว่านี้ ยินดีด้วยครับ อ้าว ฟังเสียงระฆังหนึ่งครั้งแล้วก็จากกัน เป็นไง ไพเราะเสนาะโสตดีไหม คอยดูผิวพรรณจะเปล่งปลั่งนะครับ ผิวพรรณจะดีนะครับ พลังงานตัวนี้จะเป็นอย่างนั้น จบข่าวครับผม